วิธีสื่อสาร กับจิตใต้สำนึกให้ได้ผลที่สุดนั่นคือการ self talk คือการพูดกับตัวเอง เราจะพูดในใจเราจะพูดกับ จิตวิญญาณของเราผ่านความรู้สึกมองกระจกหรือ record คำพูดหรือ ความรู้สึกของเราผ่านการบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือ ไว้ดูเองไว้ ฝึกกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เรามีพลังขับเคลื่อน ที่เราเรียกว่า inspiration สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความคลั่งไคล้สร้างความหลงรักในตัวเองที่เราเรียกว่า passion มันมีความรู้สึกว่าเรากำลังหลงรักตัวเองเรากำลังรู้สึกกับชีวิตที่มันเต็มไปด้วยสีสัน เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทรงพลัง ความรู้สึกทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานอันแสนมหัศจรรย์ ของจิต จะเกิดขึ้นเมื่อเรากระตุ้นการทำงานของ ความรับรู้ที่เรารู้ทันความคิด ที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ ที่เรามีชีวิตชีวา ที่เรามีมุมมองของชีวิตในแบบของคนที่มี จังหวะก้าว คือความสมดุล slow life ชีวิตแบบ ตกผลึกชีวิตแบบ มีเวลา ที่จะเจียระไนตัวเอง ชีวิตแบบที่เรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของตัวเรา อยู่บ่อยๆตลอดเวลา มีความสุขสงบ มีพลัง ของความตื่นรู้ ของความเป็นชีวิต ที่เรารู้สึกได้ว่า เรารักและศรัทธาในตัวเองเราตระหนักรู้ถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วเรารู้ว่าความสำเร็จเนี่ย มันมีเดิมพัน มันคือการหล่อหลอม มันคือการฝึกฝนมันคือการตกผลึก ที่จะทำให้เราค้นพบวิธีการที่สุดยอดที่สุดนั่นคือการโค้ชตัวเอง ที่ผมใช้คำว่า warp code เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม คือการสั่นสะเทือนอนุภาพของจิตในระดับของ ยีนในระดับของ DNA จนทำให้เรารู้สึก กับความตื่นตัวตื่นรู้ของชีวิต นั่นคือการเปิดสวิตช์ของจิตเหนือสำนึก จิตที่ทำให้เราฉลาดและปราดเปรื่อง จิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไมเมื่อเราได้ค้นพบชีวิตที่เหนือกว่าเราสามารถเลือก ที่จะลิขิตชีวิตของเราได้ ดังนั้นการโปรแกรมจิตการสื่อสารกับตัวเองการโค้ชที่เราเรียกว่า warp code มันคือการ ปลดล็อก มันคือการ อัปเกรด up level หรือแม้แต่เป็นการ reboot ตัวเองเพื่อเข้าสู่กระบวนการของความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัดพุ่งทะยานไปสู่อะไรสู่ความเป็นไปได้ ที่เราจะรู้สึกสัมผัส ตระหนักรู้กับความรู้สึกที่มหัศจรรย์นี้ มันซับซ่านไปยังรูขุมขนไปยังดวงวิญญาณผ่านลมหายใจของผมผ่าน สติสัมปชัญญะของพวกเราทุกคน ทั้งหมดนี้แหละคือกระบวนการที่เราเรียกว่าความตื่นรู้ของ ชีวิตในโลกยุคใหม่ ที่เราสามารถดีไซน์ออกแบบหรือจูนตัวเอง ให้เข้ากับ ยุคสมัยให้เข้ากับความสำเร็จที่ไร้ ขีดจำกัดไม่มี limit กระบวนการนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเรา ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ตื่นรู้กับการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกอยู่บ่อยๆเพื่อจูนหรือเชื่อมกับจิตเหนือสำนึก ที่เราเรียกว่า super consciousness บอกรักเขาเห็นคุณค่าเขา ทุ่มเทชีวิตให้กับความสำเร็จ และหลงไหลในสิ่งที่เรารักหลงไหลในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เรารัก ตอกย้ำตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เราจะ affirmation ที่เราจะ manifest สมปรารถนากับสิ่งที่เรารู้สึกว่า จิตวิญญาณของเรากำลังร่ำร้องเรียกหา จิตวิญญาณของเราคู่ควรที่จะได้รับผลลัพธ์นั้น จากการใช้ชีวิต และการลงมือทำ ในชีวิตที่สุดยอดที่สุด ซึ่งเราเป็นผู้เลือก ที่จะลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเอง